ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ ยามเบ็ดช่วง 4 โมงกว่าๆ พี่น้องผม EP 3 หรือ EP 4 บ่ฮู้ กับน้องอ้ำ เหยื่อกบคือเก่า เหลือส่ำนี้ EP 4 EP 5 สิเป็น EP สุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เหยื่อกบแล้วก็ผสมปลาหมึกเนาะครับเนาะ ต้องมาลองกันให้ฮู้เรื่อง ไปเลยน้องอ้ำ
ครับ
บรรยากาศหม่องเก่าเหมือนเดิม บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงพี่น้องผม เพราะว่าฟ้ามันฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฮ้อง ทางพุ้นมันอยากแหล่ บ่าวมีเลยว่าฟ้าวมายามก่อน อันนี้ก็ตามเห็นพี่น้องผม โอ้ย ใส่เกิบบ่คือบ่ถอด ร้อนบ่ โอ้ ร้อน ร้อนก็เสียบแล้ว เสียบคางเป็นยื่นบ่ เสียบไอ้นี่ อุ้ย ฟ้าฮ้องพี่น้อง ต้องยามก่อนไอ้นี่เด้อ อ้ำเอ้ย อุ้ย ร้อน อุ้ย ถืกพี่น้องผม ถืก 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 เยี่ย เอาเสียบเลย เสียบเลย ยังมาเอาว่าหลอดแน่นอน บ่หลุดแน่นอน เอาเล่นอยู่นี่ละ เล่นอยู่นี่ละ ปลาหยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ เสียบย้อนลงเครื่องตัวเนี่ยล่ะ อย่าไปย้อนเบิดตัวเด้ ปลาหยังบ่ฮู้พี่น้อง ใส่เดี๋ยว เคยใส่เหยื่อลอยบ่ บ่เคยใส่เหยื่อลอย เอา มีแต่ผู้มือใหม่ เฮ้ย เสียบง่ายคือสิตายนี่ ถ้าเบิ่งเด้อ เห็นปะ เสียบง่ายปะ เอา ฟังนี่บาดนี่ ครับ โอ้ย กบบ่พอดีนี่อ้ำ ฟ้าฮ้องบึมๆ อยู่พี่น้อง บ่ได้ดีนี่ เฮาต้องฟ้าวยามฟ้าวแล้วพี่น้องผม เสียบคางนะครับ บ่เสียบเลิกปานใดเด้อ เพราะว่าคันเลิกปึ๊บ มันสิถืกสมองมันแล้วมันสิตาย เออ นั่นละ ไอ้เสียบอย่าพูดมี บ่ต้องเสียบแน่นดอกครับ เสียบ เอามันพออยู่ แต่ว่าเป้าหมายเฮาได้ ใหม่ๆ มันจังสี่ตัวธรรมดา <laughs> ไหนเบิ่ง โอ้ย พอดี เออ พอดีแล้วบาดนี้ เอา กบกับตัวพอดี มาเบิ่งหลังนี่ มันเป็นจังไดเย็นนี่ ถืกพี่น้องผม ถืกแน่นอนล่ะคันแนวนี่ รุ่นอ้ำว่าปลาหยัง ปลาหยังพี่น้อง
เข็งบ่
อุ้ย ปลาค่ออยู่เด้อ ดึงแหงนอยู่เด้อ้ำ อุ้ย ปลาค่อพี่น้อง เอา ปลดเป็นบ่ ปลดปลาบ่เป็นก็บ่เป็นซาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องได้แม่พี่น้อง มากับน้องอ้ำนี่หมานเนาะครับเนาะ คันมาผู้เดียวเทิงปลดเทิงยามเทิงไอ้นี่นี่มันลำบากพี่น้อง ครับ มาเป็นผู้ถือให้ เอา เสียบเหมือนเดิมคือเก่าครับ โอ้ ร้อนเบิดเลยเอ้ย มันก็สิได้เสียบปลาหมึกแล้วต่อไปคันแนวนี้ นะ หลังหมาน หลังหมาน มา ซอยกัน ซอยกัน หมานพี่น้องผม ไปเฮา หลังนี่อีกดิอ้ำ ก็มาร้อนดีแท้เย็น กบมาสิพ่อเอา ครับ เสียบลงไปเลย มื้อแลงนี่ EP สุดท้ายแล้วดิเฮา ต้องเฮ็ดดีๆ ไปครับ มีตัวดึงบ่
บ่มีเบ็ด เบ็ดบ่มีเบ็ด
ร้อน นี่เบ็ด เอ้า น้ำคือจังสี เดี๋ยวบ่ามีเออ บ่ร้อนก็บ่ตายจังสีนี่แม่ล่ะ นี่แหละครับ ปักง่ายๆ บ่ามีหว่านปักง่ายกว่าหมู่นั่นแหล้ว เอาไป เดี๋ยวบ่ามีปักนำก้นย่างไปเลย หลังใดร้อนเสียๆ ไปโลด บ่ามีปรับนำก้นเอง ครับ มันต้องมีการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะ ของหมู่นี้มันบ่ได้เก่งมาแต่เกิดผู้ใดก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วว่ากันบ่ได้เนาะครับเนาะ พู้น ฟ้าฮ้อง ร้อนเบิดเลยบ่อ้ำ สวยแล้วบาดนี้ เหยื่อบ่พอ มึงนี่หลอนเบิดเลยพี่น้อง ปลาหมึกต้องเข้าแล้ว โดยเฉพาะเหยื่อลอยนี่พี่น้อง ต้องทำความเข้าใจกับมันให้ดีพี่น้อง หลอนอีกอ้ำ มันสวบจังใดของมันวะปลานี่ โคตรงงเลย อันนี้สิบ่หลอนบ่เป็นหยังนี่อะ
สวบบ่อนปะ สวบแบบบ่อนกระโดดมันนี่เลยบ่
โอ้ย กบห้อมสิเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวหลังได้หลอนบ่าวมีสิเสียบมัน ไก่มันได้พยายามเครื่องตัวนั่นละ หัดไป หลอนอีกเอ้ย อุ้ย เบ็ดง้างเลยพี่น้อง เบ็ดง้างเลยอ้ำ มันสิใส่ต่อได้แนวนี่ ดวงเบ็ดง้างเลยพี่น้องผมนั่น ฮะ มันสวบจังไดวะ คือสวบบ่เต็มวะ มันเขินตัวนี้ แม่น ไปพี่น้อง กะสิ EP ละตัวมันก็บ่แม่นล่ะเนาะ ทุกข์ทนทรมานพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ซั่วสิได้แต่ละตัว หรือว่าสิได้อยากได้กินเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เฮาก็ได้ตัวเดียวครับ EP ละตัว เพราะว่าเฮาใส่ธรรมชาติ เฮาบ่ได้สร้างภาพใดๆทั้งสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ได้คือได้ บ่ได้คือบ่ได้ แต่ว่าหลุดหลาย เท่าที่เห็นนี่คือหลุดหลายพี่น้อง บ่อยู่ บ่ถืกเลยพี่น้อง โอ้ แต่ว่าคันรวมกับหลุดแล้ว บ่าวมีว่าพลาดหลายอยู่ คันหลังจังซี่บ่าวมีก็สิเอาต่ำลงเลยพี่น้อง เทียปลาดุกปลาใดมากิน อยู่นี่มันต้องมีหลังหนึ่งดิอ้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว เพราะว่าหลังนั้นอยู่หั่นพี่น้อง มันต้องมีหลังหนึ่งอยู่นี่ เสียอยู่บ่เบ็ด เอ้า อยู่นี่ก็บ่มีอีกนะ เบ็ดเสียบ่อ้ำ เอ้า เบ็ดหลังหนึ่งต้องอยู่นี่ไหม มันไกลโพด เบ็ดเสียพี่น้อง เสียสองหลังเลย เบ็ดเสียว่ะ เสียสองหลังเลย
เบิดแล้วได้เกียรติ
เออ เบิดก็เบิดตัว เบิดก็เอาไอ้นี่ใส่แทน โอ้ย แดดฮ้อนพี่น้อง ก็หวังว่าตี 3 ตี 4 มันสิถืกเนาะครับเนาะ ขนาดค่ำแล้ว ล่าเห็ดแล้วบาดนี้ ถืกได้หลังนั่น เห็นว่าหลังกลมกว่าหมู่นั่น
เห็นบ่
เสียแต่หัว เลี้ยเชียร์เลี้ยตัว สองตัวเอาซะ เบิดก็คือเบิด แต่ว่าหลังนั่นถืกแน่นอน มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะ เอาให้น้องอ้ำเป็นผู้ยกพี่น้อง ค่อยๆเด้อ อุ้ย ของคักเที่ยว เอาเฮ็ดจังได๋สิฮู้ว่าอยู่บ่อยู่นี่อ้ำ
ของเสีย
ว่ามันอยู่อยู่บ่ ลงทุนบ่าวมี เอาไป
เรียบร้อยดี
โอ้ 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 หลุดพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าติงอยู่ เบ็ดติงอยู่พี่น้อง โง่ลงโค้ง อย่าฟ้าว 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 โง่ลงโค้งพี่น้อง โง่ลงโค้ง หลุดอีกอยู่บ่อ้ำเย็น อุ้ย อยู่ อยู่พี่น้อง อยู่ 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 อุ้ย ปลา ปลาคอ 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 ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ ฮ่า พี่น้องผม อยู่ เอ้า อุ้มอ้ำปลด อุ้ย ห้อมสิหลุดเอ้ย ติ้งตีนพี่น้องเบิ่งเอา ว่าสิเซา ว่าสิจบก็บ่ได้จบดอกพี่น้อง เบ็ดหักลางงางเลย แต้มที่ 3 เฮาสิได้บ่ เบ็ดหักเลยพี่น้องผม หักลางงางเลย <laughs> ขอเศร้าเนี่ย อู้ย เล่นกันเบ็ดหักมันสิถืกบ่ถืกบ่าวมีบ่ฮู้ โอ้ย ถืกอยู่พี่น้อง อยู่ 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 อุ้ย อ้ำ อยู่บ่อ้ำ ค่อยดึงหญ้าพี่น้อง ค่อยดึงหญ้า อู้ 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 อุ้ย อุ้ย แต้มงามๆ อู้ <laughs> มา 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 หนุ่มอ้ำมาปลดเอา สาดน้ำถิ่มเลยคู่เฮา อุ้ย อุ้ย สุดยอด โอ้ เบ็ดหักเลย หมุนอุ้ยปุ้ย อยู่จบเกียร์ เออ
ไปจังซี่ซะก่อน
เออ ปลดพี่น้องผม อย่าจื่อ เล่นกับไผบ่เล่น เล่นกับบ่าวมี เออ สมเบ็ดหักพี่น้อง อุ้ย นี่ก็หัก หักสองหม่องเลย ไป โอ้ย กบยังอยู่ดีนี่ บ่เป็นหยัง เออ บ่เป็นหยัง เออ เออ ไปพี่น้อง มีกำลังใจแล้ว หักเป็นหัก หักเป็นหัก บ่ถืก ไปซะก่อนเฮา ที่เหลือคือเหยื่อปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ ที่เหลือสลับกันไป โอ้ ดึงอ่ำ ดึง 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 ทำท่าดึง ดึง อุ้ย หลังสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย หลังนี่แฮงโหดพี่น้อง หลังนี่แฮงโหด เบิ่งกอเขา อยู่บ่ล่ะอ่ำ อยู่บ่พี่น้องว่า อุ้ย อยู่ เห็นบ่
เห็นแล้วเนาะ
เห็นพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย ตื่นเต้น เอาจังไดดี
ถอนเขา
ว้าย บ่ถอนหัวมันดิ เอาจังไดดี ลูด ต้องลูดพี่น้องแนวนี้ อุ้ย ตัวนี้ อุ้ย ตัวบักเอฟตายพี่น้อง เสียดายเด้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้อง ผมเจ้าอย่างทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ